แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 23 มกราคม 2566 มาอัปเดตลุ้นอีกรอบ สำนักงบชี้เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 เข้าครม. 24 มกราคมนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำนักงบชี้ยังไม่ตัดงบประมาณกระทรวงท่องเที่ยวที่ของงบกลาง 4,000 ล้านบาท ครม.เตรียมเคาะพรุ่งนี้ทั้งเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 และโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวล่าสุดนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพรุ่งนี้ 24 มกราคมที่ประชุมครม.จะมีการพิจารณาเรื่องวาระการของงบประมาณของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาวงเงิน 4,000 ล้านบาทในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 และแผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งตลาดในและต่างประเทศโดยขอใช้เงินจากงบกลางรายการสำรองจ่ายกรณีจำเป็นเร่งด่วน ปีงบประมาณ 2566 จะมีการพิจารณาเรื่องส่วนงบประมาณที่กระทรวงท่องเที่ยวขอเข้ามาอย่างแน่นอนเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีการรอเสนอเข้ามาแล้วแต่ว่าเอกสารยังทำเข้ามาไม่ครบจึงมีการนำเสนอเรื่องออกไปก่อนไม่ได้เป็นการตัดงบประมาณส่วนนี้แต่อย่างใดนายเฉลิมพลแจ้งนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการที่กระทรวงท่องเที่ยวเสนอขออนุมัติจากครม.เป็นการปรับลดวงเงินจากเดิม 8.7 พันล้านบาทเป็น 4,000 ล้านบาทซึ่งจัดสรรงบประมาณแบ่งเป็น 2 โครงการ 1 โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 วงเงิน 2,016 ล้านบาทเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ก็คือรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายห้องพัก 40% จำนวน 560,000 สิทธิ์ห้องต่อคืนสูงสุด 3,000 บาทจำกัดให้สิทธิ์จองได้สูงสุดคนละ 5 สิทธิ์ห้องต่อคืนค่าใช้จ่าย e-voucher 600 บาทโดยไม่มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วเครื่องบินเหมือนเฟส 1 ถึง 4 นะคะ 2 โครงการ Booster Shot กระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศวงเงิน 1,984 ล้านบาทดำเนินการ 4 เรื่องหลักคือกระตุ้นตลาดต่างประเทศกระตุ้นไทยเที่ยวไทยรวมทั้งยกระดับสินค้าบริการท่องเที่ยวอีกทั้งการสื่อสารการตลาดประชาสัมพันธ์เพื่อดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าสู่ประเทศไทยเป้าหมาย 25 ล้านคนอัปเดตสำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ลุ้นอีกรอบสำนักงบเตรียมนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ 24 มกราคมนะคะ